สวัสดีค่ะก็มาพบกับครูปุ๋ยนะคะในช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการแก้สมการพหุนามดีกรีสาม เอาล่ะนะคะวันนี้มีโจทย์มาให้ได้ทบทวนความรู้นะคะสองข้อด้วยกันถือว่าเป็นการทบทวนความรู้นะคะเพราะว่าหลักการนั้นได้สอนไว้ในคลิปอื่นๆแล้ววันนี้นะคะเราทำเพื่อที่จะ เอาไปทำข้อสอบนะคะให้ได้คอนเซปต์ที่รวดเร็วที่สุดถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลย ในขั้นแรกนะคะเราจะสมมุติสัญลักษณ์ p of x นะคะเป็นพหุนามดีกรีสามตัวนี้นะคะและสิ่งที่เราจะหาเนี่ยก็คือการหาตัวประกอบของพหุนามตัวนี้นะคะเป้าหมายคือเราจะต้องแยกเป็นวงเล็บวงเล็บวงเล็บให้ได้นะคะงั้นการหาตัวประกอบเนี่ยจะหาได้ก็ต่อเมื่อนะคะเศษเหลือเป็นศูนย์ เศษเหลือเท่ากับศูนย์นะคะเอาละเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาหากันต่อไปว่า p of อะไรเอ่ยนะคะที่แทนค่าเข้าไปแล้วทำให้เป็นศูนย์ โอเคเราก็เริ่มจากหนึ่งจากลบหนึ่งไปเลยนะคะซึ่งตามหลักการของมันก็คือตัวประกอบของ สิบห้านะคะตัวประกอบของจำนวนตัวสุดท้ายนั่นเองเริ่มต้นจากหนึ่งนะคะ หนึ่งยกกำลังใดๆก็มีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเขียนไปเลย จำนวนบวกนะคะมีหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกสิบห้าเป็นสิบเจ็ดลบสิบเจ็ดนะคะก็มีค่าเท่ากับศูนย์สิ่งที่เราจะได้นะคะก็คือ x ลบหนึ่งนั้นก็จะเป็นตัวประกอบ ของ p of x นะคะนี่ไงเราได้ตัวประกอบตัวแรกมาแล้วเมื่อเป็นตัวประกอบนั่นก็หมายความว่ามันจะต้องหารลงตัวและสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะคะก็คือ การหารสังเคราะห์นั่นเอง การหารสังเคราะห์นั้นนะคะเราจะเอาสัมประสิทธิ์นะคะสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรแต่ละตัว ตรงนี้เลยนะคะ ที่ไม่เห็นหรือว่ามันเราเข้าใจว่าไม่มีเนี่ยจริงๆมันคือหนึ่งนะคะหนึ่งคูณอยู่นะคะลบสิบเจ็ดแล้วก็สิบห้านะคะเข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งลบสิบเจ็ด สิบห้าส่วนตัวหารนั้นนะคะตัวหารนั้นก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะคะตัวที่เราหาได้ โอเคค่ะเริ่มต้น การหารสังเคราะห์ ชักหนึ่งลงมาก่อนนะคะเป็นหนึ่ง โอเคหนึ่งคูณหนึ่งก็เด้งขึ้นไปนะคะทำตามระบบนี้หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะสองบรรทัดนี้เอามารวมกันเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสอง หนึ่งคูณสองก็เด้งขึ้นไปนะคะเอามารวมกันนะคะจะได้ลบสิบห้า เอาหนึ่งมาคูณลบสิบห้าก็เด้งขึ้นไปนะคะเมื่อบวกกับสิบห้านั้นก็ได้ศูนย์นะคะแบบนี้เรียกว่ามันหารลงตัวแน่นอนหาผลลัพธ์ได้ถูกต้องแน่นอน โอเคสิ่งที่เราจะได้คืออะไร ให้นักเรียนเขียนตัวประกอบที่เราได้ตัวแรกนะคะ คือ x ลบหนึ่ง จากนั้นนะคะคูณกับผลหารที่ได้นะคะ ผลหารที่ได้นี่เลยคือสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวนำมาเขียนเลยนะคะ อ่า พจน์นี้จะกลายเป็น x กำลังสอง แล้วก็บวก สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สิบห้า นะคะ แล้วก็เท่ากับ ศูนย์ เพราะว่ามันเป็นสมการนะคะ เป็นสมการตามโจทย์ เอาละ จากนั้นนะคะ เราก็ดูพหุนามดีกรีสองนะคะ มันจะแยกตัวประกอบได้หรือเปล่า อ่า ขึ้นต้นด้วย x กับ x นะคะ จำนวนใดคูณกันได้ สิบห้า โอเค มองออกแล้วนะคะ อ้าว ไม่ใช่ สอง สิ สาม ห้า สิบห้า แล้วก็ต้องเอา ห้า ลบ สาม นะคะ จึงจะได้พจน์กลางคือ สอง โอเค งั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ สาม วงเล็บคูณกันแล้วมีค่าเป็น ศูนย์ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาหาค่า x แต่ละตัวนะคะ ค่า x แต่ละตัว ซึ่งทำให้แต่ละวงเล็บเป็น ศูนย์ นะคะ ซึ่งเราจะได้ค่า x เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น หนึ่ง นั่นเอง วงเล็บที่สองคือ x ลบสาม นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เหมือนกัน เมื่อย้ายข้างแล้ว x ก็จะเท่ากับ สาม วงเล็บต่อไป x บวกห้า นะคะ ก็ให้มันเป็น ศูนย์ ได้ x เท่าไหร่เอ่ย ย้ายห้ามาก็เป็น ลบห้า นะคะ โอเคค่ะ ได้ค่า x สาม ค่า เราก็ตอบนะคะ เซตคำตอบคือ อ่า เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะเป็น ลบห้า หนึ่ง และ สาม โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่คือวิธีการแก้สมการดีกรีสามนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมสำหรับโจทย์ข้อที่สองนะคะ โจทย์ข้อที่สองนะคะ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ นะคะ อ่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เราจะหาตัวประกอบของมันนะคะ เราก็ต้องหาตัวที่ทำให้เศษเหลือเป็นศูนย์ซะก่อน สิ่งที่เราจะหาก็คือตัวประกอบของสามนะคะ ก็มีหนึ่งกับสาม แต่นักเรียนเพิ่มบวกและลบเข้าไปด้วยนะคะ นี่คือตัวเลือก ถ้าหาได้ก็ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้เนี่ย นักเรียนอย่าลืมว่ามันยังมีตัวที่อยู่ข้างหน้าอีกด้วยคือเลขสองนะคะ มันอาจจะเป็น อาจจะเป็นบวกลบหนึ่งส่วนสองก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบวกลบสามส่วนสองก็ได้นะคะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาปราณีของผู้ออกข้อสอบนะคะ ว่าจะเอายากแค่ไหนนั่นเอง โอเคค่ะ ทำตามขั้นตอนนะคะ สมมติ p of x ขึ้นมาก่อน โอเคนะคะ เราเขียนออกมาเพื่อที่จะแยกตัวประกอบเป็นสามวงเล็บนะคะ เพื่อแยกตัวประกอบ เอาละค่ะ สมมุติ p of หนึ่งนะคะ จะได้อย่างไร ตามที่บอกไปแล้วนะคะ หนึ่งยกกำลังสองหรือกำลังสาม อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีค่าเป็นหนึ่งเท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พจน์แรกเป็นสอง สองลบห้าลบสี่บวกสามค่ะ เท่ากับศูนย์หรือเปล่า นะคะ ดูแล้วไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ไม่เท่ากับศูนย์ เราก็เปลี่ยนตัวใหม่นะคะ ไล่ต่อไป เอาล่ะ ขอเป็นลบหนึ่งดูบ้างนะคะ ลบหนึ่งนี้ก็มีคุณสมบัติว่าถ้ายกกำลังคี่นะคะ ยกกำลังคี่แบบนี้จะออกมาเป็นลบหนึ่ง แต่ถ้ายกกำลังคู่นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ออกมาเท่ากันเลยคือหนึ่ง มีแค่สองแบบเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จำให้ได้ก็แล้วกัน อ่ะสำหรับพจน์แรกเนี่ย ยกกำลังสามใช่ไหมคะ ก็ออกมาเป็นลบหนึ่ง คูณสองไปเนี่ยก็ใส่ลบสอง พจน์กลางนะคะ ก็เป็นลบห้า ต่อไปก็คือลบสี่คูณลบหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นบวกสี่ เออ ใครอยู่สายที่จะต้องเรียนคณิตเพิ่มเติมก็ขอให้ฝึกให้แม่นๆนะคะ สำหรับบวกลบเหล่านี้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้ได้ลบเจ็ดไหม เออ ได้เจ็ด ได้ศูนย์ไหม ลบสองบวกลบห้าเนี่ยเป็นลบเจ็ด สี่บวกสามก็เป็นเจ็ด แบบนี้หักล้างกันจะเท่ากับศูนย์ โอเคค่ะ ได้แล้ว อ่ะ สิ่งที่เราจะได้คืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ x บวกหนึ่งนะคะ เป็นตัวประกอบ เออ ตัวนี้ก็สำคัญนะคะ อย่าหลงประเด็นนะ ตัวประกอบเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ x ลบสี่นะคะ p of c หาได้เป็นศูนย์ เวลาเอาไปเขียนเนี่ยต้องอยู่ในรูป x ลบสี่ พอดีว่าค่า c ของเราเนี่ยมันเป็นลบหนึ่งใช่ไหมคะ เจอลบเข้าไปอีก มันก็เลยต้องเขียนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็เป็น x บวกหนึ่งนั่นเอง โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำไปหารสังเคราะห์โดยใช้สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าโจทย์นะคะ เนี่ยพหุนามตัวนี้ บางคนไปใช้ผิดที่นะคะ ไปเอาตัวไหนมาเขียนก็ไม่ทราบ <laughs> อ่ะต้องเป็นสีตัวนี้นะคะ ที่ไฮไลท์ไว้ สอง ลบห้า ลบสี่ สาม ส่วนตัวหารก็คือลบหนึ่งนะคะ ตัวที่เราหาได้ อ่า ขั้นแรกนะคะ ดึงสองลงมา ลบหนึ่งคูณสองเป็นลบสอง บวกกับลบห้าก็เป็นลบเจ็ด ลบหนึ่งมาคูณลบเจ็ดเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกกับลบสี่เนี่ยก็คือเจ็ดลบสี่นั่นแหละก็ได้สาม ลบหนึ่งมาคูณสามก็เป็นลบสามนะคะ พจน์สุดท้ายก็เป็นศูนย์ อ่า สิ่งที่เราจะได้นะคะ วงเล็บแรกก็คือตัวประกอบตัวแรกเลยคือ x บวกหนึ่ง จากนั้นนะคะก็ดึงสามตัวนี้มาเขียนค่ะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สาม นะคะ แล้วก็สังเกตนิดนึงว่าถ้าตัวตั้งเป็นดีกรีสามนะคะ เวลาผลลัพธ์ออกมาเนี่ย ตัวนี้ตัวแรกจะต้องเป็น x กำลังสองนะคะ เป็นแบบนี้นะ เอาละค่ะ อันนี้สมการของเรานะคะ เราสามารถแยกตัวประกอบได้สองวงเล็บนะคะ คูณกันเท่ากับศูนย์ หน้าที่ของเราต่อไปก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสอง โอเค ขั้นแรกนะคะ ให้เราแยกตัวหน้าก่อนนะคะ แยกหน้า แยกหลัง คือตัวหน้าเนี่ยสังเกตว่าเป็นเลขสองนะคะ สอง เอ็กซ์ นักเรียนก็แยกเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับ x แบบนี้นะคะ หน้าคูณหน้าได้หน้านะ ต่อไปหลังเนี่ย หลังคือสามนะคะ สามก็คือสามคูณหนึ่ง เออ จะใส่ตรงไหนก็มองดีๆแล้วกัน อ่า ใส่ตรงนี้ได้ไหมนะคะ อ่า วิธีการทบทวนให้ อันนี้เรียกว่ายิ้มน้อย อันนี้ก็ยิ้มใหญ่นะคะ ยิ้มน้อยเนี่ยคูณกันมันได้ หนึ่ง เอ็กซ์ ยิ้มใหญ่มันได้เท่าไหร่ ก็เป็น หก เอ็กซ์ นะคะ ทำอย่างไรจึงจะได้พจน์กลางเป็นลบ เจ็ด เอ็กซ์ นักเรียนก็ต้องใส่เป็นลบทั้งคู่ใช่ไหมคะ อ้าว ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ รวมกันได้ พจน์กลาง เออ เขียนไว้ <laughs> ยิ้มน้อย ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ รวมกันได้พจน์กลางนะคะ เพราะว่าบางคนนี่ยังไม่คล่องเลยนะ อ่ะ ก็ใส่ลบทั้งคู่ ผลลัพธ์ถึงจะออกมาเนี่ย ยิ้มน้อยก็เป็นลบ ยิ้มใหญ่ก็เป็นลบ รวมกันได้ลบเจ็ดเนี่ยก็เป็นลบตามเป้าหมาย โอเค ได้สามวงเล็บคูณกันนะคะ นี่แหละ อีกนิดเดียวก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ในการที่สามวงเล็บนี้คูณกันเป็นศูนย์ ก็หมายความว่านะคะ วงเล็บแต่ละวงเล็บเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ แต่ละวงเล็บจะต้องเป็นศูนย์นะ นักเรียนก็เขียนไว้แบบนี้เลย อ่า ทีนี้ก็แก้สมการ x เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เท่ากับลบหนึ่ง ฝั่งนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งเนาะ ย้ายลบมา จากนั้น สองคูณอยู่ย้ายสองมาหารจึงได้ หนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ x เป็นอะไร x เป็นสาม นี่เลยค่ะ คำตอบของสมการนี้มีสามตัว อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบในรูปเซต เซตคำตอบคือนะคะ เราก็เรียงจากน้อยไปมาก อ่า ตัวติดลบนี่น้อยสุดนะคะ ตามด้วย หนึ่งส่วนสอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยสาม เสร็จเรียบร้อย เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองข้อนี้ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบนะคะ อืมก็ขอนักเรียนทุกคนนะคะ มีความเข้าใจในคณิตศาสตร์นะคะสามารถทำข้อสอบได้คะแนนดีทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบสิ่งดีๆด้วยเช่นเดียวกันโอเควันนี้นะคะก็ลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ